สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับหลังจากที่ได้มีการสืบสาวราวเรื่องกันมาสักระยะหนึ่งนะวันสองวันที่ผ่านมาจะเห็นพี่หมอนอิงเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะออกมาระบายเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครับหนี้สินเนาะหลังจากที่ทราบข่าวว่าแม่พี่หมอนอิงเนี่ยไปติดหนี้รายวันมาก็เป็นจำนวนมากเลยอะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้พี่หมอนอิงออกมาเคลื่อนไหวว่าอยากจะขายของออนไลน์เพื่อที่จะหารายได้เพิ่มรวมไปถึงมีการปล่อย Apple Watch เนาะ S9 ก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะมีราคาทุกคนแล้วก็มีการโพสต์ขายหลายๆอย่างแหละเพื่อที่จะรวบรวมเงินไป ส่งดอกหรือว่า เขาเรียกอะไรไปใช้หนี้ให้แม่เนาะก็ไม่ใช่ครั้งแรกทุกคนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรประมาณนี้ต้องยอมรับว่าพี่หมอนอิงก็เป็นอีกหนึ่งเสาหลักของบ้านในการที่จะช่วยเหลือครอบครัวทุกคนก็พี่หรือน้องนี่แหละที่เป็น ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ก็ต้องดูแลกันไปอะไรประมาณนี้รวมไปถึงแม่กับพ่อก็เป็นครูเกษียณแล้วอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าไม่มีรายได้เข้ามาหรือไม่เราก็ไม่ได้รู้หรือไม่ได้รู้ลึกตื้นหนาบางว่าครอบครัวดำเนินชีวิตไปในรูปแบบไหนแต่ก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของพี่หมอนอิงนั่นแหละครับที่สู้แล้วก็เก็บเงินเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะส่งทางบ้านเนาะแม้จะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินกันอะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้นี่แหละครับ ล่าสุดพี่หมอนอิงเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยออกมาเป็นระยะระยะระยะแหละแล้วก็พ่อแม่ FC ก็ต่างเข้าไปให้กำลังใจกันอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้แม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ช่วยเหลือมาตลอดแต่ครั้งนี้พี่หมอนอิงก็ไม่ได้มีการปรึกษาส่งผลทำให้เวลาโพสต์ไปนะ หมายถึงว่าพี่หมอนอิงไม่ได้มีการแจ้งข่าวให้กับ แม่หน่อยหรือว่าพ่อเอกหรือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทราบว่าประสบปัญหาอะไรอยู่ประมาณนี้ครับส่งผลทำให้พี่หมอนอิงเนี่ยโพสต์ไปก่อนหน้านี้มันจึงเป็นการเกิดการตั้งคำถามว่าแม่หน่อยทำไมไม่ช่วยพี่หมอนอิงเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่กระทบกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่า FC หลายๆคนก็ทักไปบางทีไปด่าแม่หน่อยว่าพี่หมอนอิงลำบากขนาดนี้ทำไมไม่ช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่หน่อยก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยพี่หมอนอิงก็ออกมาชี้แจงแล้วแล้วก็ต้องขอทุ่งขอโพดขอโพยกันไปทุกคนแล้วก็ล่าสุดนี่แหละครับพออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หน่อยพ่อเอกรับทราบเรื่องแล้วก็ไม่ปล่อยผ่านจริงๆสำหรับพี่สาวคนสนิทคนนี้ครับพี่หมอนอิงถึงขั้นได้มีโอกาสโพสต์ออกมาล่าสุดผ่านช่องทางออนไลน์เนาะก็คือพี่หมอนอิงของแท้นี่แหละครับก็คือเพจพี่หมอนอิงเนาะโพสต์ไว้เมื่อสักประมาณนี่แหละครับเกือบๆ1วันแล้วทุกคนนั่นไม่มีโอกาสได้มาเล่าข่าวแต่ว่าก็ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเช่นกันทุกคนพี่หมอนอิงก็โพสต์ไว้ประมาณนี้แหละครับว่าขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ support แล้วก็คอยเป็นห่วงพี่หมอนอิงเสมอมานะคะโดยเฉพาะครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกนี่แหละครับและอีกทั้งก็จะมีแม่เฟิร์นด้วยทุกท่านก็คอยช่วยเหลือหนูมาเสมอต้องขอบคุณนะคะหนูต้องขอโทษครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย มากๆเลยจริงๆที่โพสต์เรื่องส่วนตัวโดยไม่คิดถึงผลกระทบกับตัวน้องเลยจนบางท่านเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ทักไปว่ากันใหญ่ไม่ว่า ทักไปว่าน้องว่าไม่ช่วยแต่ความจริงแล้วครอบครัวของน้องเนี่ยช่วยมาตลอดค่ะ ทุกเรื่องทุกรอบเลยเพียงแต่พี่เนี่ยคิดน้อยว่าคิดน้อยไปนั่นแหละก็คือมาโพสต์นั่นแหละครับทุกคน ก็เลยอยากจะรบกวนทุกท่านจริง ทุกท่านเลยจึงไม่อยากจะเอ่ยปากปรึกษาแม้แต่คำเดียวจนแม่ก็รู้จนแม่ก็ไม่รู้เรื่องเนาะซึ่งแม่หน่อยเนี่ยก็อาจจะยุ่งในเรื่องของบุญกฐินด้วยทุกคนก็เลยไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่หมอนอิงก็เลยออกมาโพสต์ก็พอแม่รู้ก็ตกใจมากแล้วก็รีบช่วยทันทีและถามว่าทำไมไม่คุยกับแม่ก่อนพ่อแม่และน้องเนี่ยก็ช่วยเหลือหนูมาเสมอเลย เรามาหาทางแก้กันซึ่งแม่หน่อยก็มีการปรึกษาพี่หมอนอิงประมาณนี้แหละครับทุกคนซึ่งหนูก็รู้สึกผิดมากๆเพราะนี่ตรงนี้คือปัญหาของหนู แต่น้องที่ตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อครอบครัวเนี่ยหนูก็เห็นความลำบากของน้องที่สู้มาตลอดแต่ก็ต้องมาช่วยจ่ายทั้งที่แบบ การสร้างหนี้เนี่ยก้อนเนี้ยไม่ใช่ความผิดของน้องเลยอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยคิดว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆแต่ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ช่วยอยู่ดีซึ่งก็ช่วยอยู่ดีช่วยทุกรอบช่วยทุกครั้งที่รับทราบเรื่องนั่นแหละครับทุกคนก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ หนูก็ยืนยันว่าหนูจะสู้ต่อค่ะหลังจากนี้ถ้ามีอะไรที่สร้างรายได้ได้หนูก็จะทำค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงหนูหนูขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเพราะความไม่คิดส่วนหนี้รายวันไม่ใช่30วันนะคะหนูต้องผ่อนอีกประมาณ22วันไม่ใช่แบบทีละหลายๆไม่ใช่แบบที่หลายๆท่านเนี่ยเข้าใจขอบพระคุณและขอโทษทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนี่ก็คือสิ่งที่พี่หมอนอิงออกมาเคลื่อนไหวทุกคนมันเป็นเรื่องราวที่ หลายๆคนก็คงจะจับต้นชนปลายถูกถ้าเป็นนั่นก็คงไม่ได้บอกครอบครัวอุ๋งอิ๋งหรือว่าแม่หน่อยพ่อเอกหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราเองเนี่ยต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องหาทางออกเองก่อนอะไรประมาณนี้ซึ่งนั่นก็เข้าใจในมุมของพี่หมอนอิงแล้วก็เข้าใจในมุมของพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าทำงานร่วมกันมาตลอดระยะเวลา 2-3 ปีนี้พี่หมอนอิงก็ไม่เคยบกพร่องในหน้าที่การงานเลยแล้วก็ support น้องด้วยดีเสมอมาแล้วก็ support น้องมาโดยตลอดอะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้แม่หน่อยเนี่ยก็คือรักและเอ็นดูและเป็นลูกอีกหนึ่งคนก็คือพี่สาวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็มีคอมเมนต์แล้วก็มีบางคนนั่นแหละครับทุกคนที่ไปดราม่าว่าแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมถึงไม่ช่วยเหลือพี่หมอนอิงเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่หมอนอิงก็ออกมาขอโทษแล้วว่าหนูก็คิดน้อยไปเวลาโพสต์อะไรก็อาจจะระวัง มากกว่านี้ เพื่อที่จะ ทำให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนั่นแหละครับทุกคนก็ต้องเข้าใจแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่หมอนอิงรวมไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยด้วยอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้คุยกันแล้วได้มีโอกาสสื่อสารกันแล้วเขาก็จะนี่แหละครับช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าเข้าใจว่าพี่หมอนอิงคงเกรงใจแม่หน่อยกับพ่อเอกเนี่ยน่าดูเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำงานคนเดียวจริงๆทุกคนแล้วก็พ่อเอกขับรถให้แม่หน่อยก็ต้องมาร่วมดูภาพรวมในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงินอะไรประมาณนี้ก็เลยว่าเป็นสิ่งที่น้องเนี่ยเหนื่อยแล้วก็สู้มาตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปขอความช่วยเหลือบ่อยๆอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ พี่หมอนอิงเนี่ยเกรงใจก็เลยเป็นภาพแบบนี้ออกมาแต่สุดท้ายแล้วพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ช่วยพี่หมอนอิงอยู่ดีซึ่งก็ต้องมาร่วมส่งกำลังใจกันถ้าเกิดว่าพี่หมอนอิงมีการค้าขายหรือว่ามีการขายของออนไลน์อะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้พ่อแม่ FC ครับถ้าเกิดว่าไม่เหลือบากกว่าแรงก็เข้าไปร่วม support พี่หมอนอิงกันเพื่อที่จะให้พี่สาวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหาทางออกได้ในเรื่องนี้ซึ่งปัญหาของทุกคนเนี่ยมีกันทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเราจะหาทางออกร่วมกันได้ยังไงเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งก็นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะที่แม้จะอยู่ในแวดวงการหมอลำแต่ทางบ้านทางครอบครัวอะไรหลายๆอย่างก็มันก็อาจจะไม่ได้เป็นในภาพที่ทุกคนวาดฝันอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะให้เข้าใจทั้งพี่หมอนอิงให้เข้าใจทั้งพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ FC แฟนคลับในฐานะที่เราติดตามกันมาก็อยากให้ส่งกำลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในประเด็นนี้สำหรับประเด็นของพี่หมอนอิงล่าสุดก็ออกมาโพสต์แล้วก็ขอขอบคุณอุ๋งอิงแล้วก็ขอโทษทั้งแม่หน่อยพ่อเอกรวมไปถึงนี่แหละครับถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีอะไรที่จะสร้างรายได้ได้พี่หมอนอิงก็จะเดินหน้าเพื่อที่จะนำเงินมาใช้หนี้ให้กับแม่นั่นเองครับ แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิงวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ